ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกับช่อง dew model นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็น กระบอกดัมนะครับ ติดกับรถโมเดลนะครับ สเกลหนึ่งต่อยี่สิบสี่นะครับ ก็จะทำ จาก พาร์ทวูดนะครับ ก็จะมี ท่อ พี วี ซี เล็กน้อยนะครับ ก็ ทำตามขนาดของตัวรถ แล้วก็ ขนาดของกระบะดำเลยนะครับ ตัว กระบอกแกนกระบอกดำนะครับ ก็จะทำมาจาก ก้านลูกโป่งนะครับ ตัว แกนกระบอกก็จะทำมาจาก ลวดเชื่อมนะครับ ขาตั๊กแตนก็เป็นพาร์ทวูดขนาดหนึ่งมิลนะครับ แข็งแรงครับ อันนี้ก็จะเป็น ที่ทำสีแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระบอกใหญ่ ขนาดสิบมิลนะครับ ตัวนี้ก็ขนาดประมาณหกมิลนะครับ กระบอก มีกระบอกเล็กกับกระบอกใหญ่นะครับ ส่วนแกนก็ จะเป็นลวดเชื่อมเหมือนกันครับ ขนาดสี่มิลนะครับ ลวดเชื่อม ของแกนกระบอก ตัวนี้ก็เป็น ลูกค้าสั่งทำเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนขนาดก็ตามสเปคของ ลูกค้าที่สั่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานของลูกค้านะครับ ทำสีแล้วนะครับ สีเหลืองก็จะเป็นสีที่ลูกค้าสั่งมาเลยนะครับ ก็ทำตามใจคนสั่งเลยครับผม จะเป็นขาตั๊กแตน ก็ทำเหมือนของรถจริงนะครับผม ส่วนความสูง ก็ยืดได้ประมาณ สิบสองเซนนะครับ สิบเอ็ดเซนครึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ฐานกว้างประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ ขนาดก็ตามที่ลูกค้าสั่งนะครับผม ส่วนตัวแกนกระบอกนะครับ ประมาณ ห้าเซนนะครับ ก็จะเป็น กระบอก ให้ไปสองตัวเลยนะครับ ส่วนองศาก็ แล้วแต่ ลูกค้าชอบนะครับผม ตัวนี้ก็ให้เป็นกระบอกไปสองตัวนะครับ ก็จะมีฐาน ที่ใส่ฐานกระบอกสอง สองรูนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ถ้า ถ้าอยากให้มันยืดสุดแบบนี้ก็ใส่ตัวตัวที่ติดไปให้นะครับ ถ้าอยากไม่ให้มัน ยืดสุดกว่านี้ก็ใส่เป็นตัวนี้ครับ ก็จะสั้นกว่า แล้วก็มาใส่รูฐานตรงนี้นะครับผม ก็จะย่นลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็แถมไปให้นะครับ ก็แล้วแต่ของลูกค้าจะใส่ตัวไหนนะครับผม ก็จะเป็นงานจากพาร์ทวูดนะครับ ส่วนฐานตรงใส่แกนกระบอกนะครับ ก็จะเป็น พลาสติกนะครับ นี่ครับ พลาสติกคล้ายๆ พี พี ซี นะครับ พลาสติกแข็ง ก็ทำแบบไว้แล้วก็ตามตามแบบนะครับ เวลาจังหวะที่ลงก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนรถจริงเลยครับ ส่วนจังหวะยืดขึ้นก็ แล้วแต่เราจะตั้ง แล้วแต่ตอนติดตั้งนะครับ ว่าเราจะตั้ง องศาชอบองศาให้มันยืดสุด หรือว่าประมาณนี้นะครับหรือประมาณนี้ก็ได้ครับ ก็แล้วแต่คนติดตั้งครับ ส่วน แข็งแรงนะครับ ไม่ใช่งาน สาม ดี นะครับ เป็นงานจากพลาสวูด แล้วก็พลาสติกนะครับ ส่วนแกนของที่เสียบก็จะเป็น ลวดเชื่อมนะครับนะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ เป็นลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ แข็งแรงในระดับหนึ่งครับ อาจจะไม่สวยเท่างานปริ้น สาม ดี นะครับ แต่ว่างานนี้ตัวนี้เป็น งาน ทำจากมือนะครับ สร้างล้วนนะครับ แล้วก็แบบก็มีนะครับ ก็ดูจากแบบของรถจริงนะครับ แล้วก็ขึ้นตามแบบของรถจริงเลยนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับช่อง dew model นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ